สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกท่านครับคลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้ารายการศึกจ้าวมวยไทยครับสำหรับรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ครับก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 23 กันยายน 2566 นะครับก็จัดกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับมีการถ่ายทอดสดทางช่อง 3 HD หมายเลข 33 นะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาเที่ยง 15 นาทีเป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของคุณแม็กจันดีครับสำหรับรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ครับเช่นเคยครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราก่อนนะครับพักยก 24 นะครับมวยพักยกระบบอัตโนมัติครับฝากถอนโอนไวเปิดให้เล่นทุกยกครับเปิดราคากาอากาศนะครับให้ท่านได้ออกตัวบังทุนครับขั้นต่ำเพียงแค่ 10 บาทนะครับราคาส่งตรงจากเวทีเลยนะครับการเงินมั่นคงผมการันตีได้ครับถ้าเกิดว่าแฟนหมัดมวยท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามกันก่อนได้ที่ @pk24 นะครับต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับท่านต้องบอกว่าเลือดมวยไทยแนะนำมานะครับรับประกันการเงินมั่นคงไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับก็ขอฝากก็ด้วยนะครับสำหรับ @pk24 นะครับ มาดูกันที่คู่ที่1เลยครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นการิม PK แสนชัยมวยไทยยิมพบกับซูเปอร์แบงค์สอสุขสมในพิกัด101ปอนด์นะครับการิม PK แสนชัยมวยไทยยิมครับนักชกวัย16 ปีจากกรุงเทพมหานครนะครับเจ้าการิมนี่ก็เป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องครับประเภทเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักแทงอาวุธจัดจ้านรวดเร็วครับเก็บตัวฟิตซ้อมไว้ที่ PK แสนชัยนะครับไฟล่าสุดชกไว้ครับชนะคะแนนซูเปอร์แบงค์สอสุขสมครับคู่ชกในวันนี้ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นซูเปอร์แบงค์สอสุขสมครับหรือว่าเจ้าซูเปอร์แบงค์บอยสงขลาครับนักชกวัย 14 ปีจากนครศรีธรรมราชนะครับซูเปอร์แบงค์นี่ก็เป็นมวยฝีมือมวยขวานะครับประเภทตั้งรับจับทางครับเตะขวาต่อยขวาในมีปั้มรัดฟัดตีครับประเภทนอกได้ในดีนะครับอาวุธครบเครื่องเลยนะสำหรับเจ้าซูเปอร์แบงค์นะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สอสุขสมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับแพ้คะแนนการิม PK แสนชัยมวยไทยยิมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็เป็นคู่มวยแก้มือล้างตานะครับล่าสุดนี้ชกกันไว้ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนี่ชกกันสนุกคู่ขี้สูสีมากนะครับ5ยกนี้ชูใครก็ได้นะครับสุดท้ายนี่กรรมการรวบรวมคะแนนครับชูมือให้ทางด้านของเจ้าการิมเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปนะครับวันนี้ก็ยกมาแก้มือล้างตากันใหม่นะครับพิกัด101ปอนด์เท่ากันนะครับก็เก่งเจอเก่งเลยนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับเป็นมวยเวทเล็กๆนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบไปที่การิม PK แสนชัยมวยไทยยิมครับดูว่าในเกมที่เบียดในเกมที่สูสีเนี่ยผมดูว่าหน้าเสือ PK เนี่ยหน้าเสือในเวทีเขาจะดีกว่านะครับอาวุธมวยทรงมวยดูไม่ห่างนะครับเพราะว่าเก่งด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าในเกมที่เบียดผมดูว่าเจ้าการิมนะครับเสือในเวทีนี่จะดูดีกว่านะครับเจ้าซูเปอร์แบงค์นี่ต้องชนะให้ขาดนะครับถ้าสูสีถ้าชิงดำเนี่ยผมดูว่าหน้าเสือบรรยากาศในเวทีดูเป็นรองนะครับชอบไปที่การิม PK แสนชัยมวยไทยยิมครับวันนี้จะเอาชนะซูเปอร์แบงค์สอสุขสมย้ำแค้นไปได้ครั้งหนึ่งนะครับคู่นี้นี่ถือว่าสูสีมากนะครับเบื้องต้นออกชอบไปที่การิมนะครับ คู่ที่ 2 ของรายการครับเป็นขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองครับพบกับมนัสยอดยุทธมวยไทยในพิกัด 115 ปอนด์นะครับขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองครับหรือว่าเจ้าเวียเอนนี่มวยไทยครับนักชกวัย 16 ปีจากจังหวัดตรังนะครับขุนศึกเอิร์ธหรือว่าเวียนี่ก็เป็นมวยเข่าครับครบเครื่องเลยนะครับประเภทเปิดเกมเดินจับเดินตีเข่าในแข็งแกร่งครับปกนอกเตะต่อยรุนแรงเป็นมวยขวานะครับปอดใหญ่ปลายแรงครับเป็นมวยฟอร์มสดดีกรีแชมป์มวยรอบพิทักษ์ธรรมนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะคะแนนชาติพยัคฆ์ลานาโฮมสเตย์แอนด์เลสลองที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นมนัสยอดยุทธมวยไทยครับหรือว่าเดิมๆก็คือเจ้ามนัสชัยสอโชคมีชัยนักชกวัย 20 ปีจากนครศรีธรรมราชนะครับมนัสนี่ก็เป็นมวยขวาครบเครื่องครับประเภทเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาวงในปั้มตีแข็งแกร่งครับประเภทเข่าได้ฝีมือได้นะครับเก็บตัวที่ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับแพ้นอกที่3ให้กับเพชรเดินดงวอวันทวีที่เวทีมวยราชดำเนิน ก็ถือว่าหยุดไปหลายเดือนแล้วนะสำหรับฐานะของมนัสนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับฐานะของขุนศึกเอิร์ธนี่ก็เป็นมวยเข่าอาชีพนะครับประเภทปั้มรัดฟัดตีบูดุดันนะครับในขณะที่มนัสหรือว่าเจ้ามนัสชัยนี่ก็ย้ายมาอยู่ค่ายสิงห์มาวินนะครับก็ย้ายศึกย้ายสายมาจากเกียรติเพชรนะครับก็ถือว่าหยุดไปหลายเดือนเลยนะครับก็เข่าเจอเข่านะครับชกกันในพิกัด 115 ปอนด์เท่ากัน สีเสื้อหน้าเสือดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบไปที่ขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองครับหรือว่าเจ้าเวียเอ็นนี่มวยไทยอ่ะนะครับดูว่าสภาพร่างกายช่วงนี้จะดูดีกว่านะครับได้ชกอยู่สม่ำเสมอนะครับมาแลกเข่ากันทีต่อทีเนี่ยผมดูว่าหัวจิตหัวใจนะครับสภาพร่างกายการระยะของเจ้าเวียเนี่ยเขาจะดูดีกว่านะครับ เหลี่ยมหักเหลี่ยมเทนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ คู่ชกเนี่ยถือว่าร้างเวทีไปนานนะครับประมาณ 7-8 เดือนเนี่ยผมดูว่าสภาพร่างกายการเรียได้ถ่ายดูเป็นรองนะครับชอบไปที่ขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองครับสดกว่านะครับจะเอาชนะมนัสยอดยุทธมวยไทยไปได้นะครับสำหรับคู่ที่2ของรายการนะครับออกชอบไปที่ขุนศึกเอิร์ธนะครับ คู่ที่3ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับเป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์ในรุ่นเฟเธอร์เวท 126 ปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับฮวนกอร์ดอนพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับพบกับสิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบังในพิกัด 126 ปอนด์นะครับฮวนกอร์ดอนพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับนักชกวัย 19 ปีจากประเทศอิสราเอลนะครับฮวนกอร์ดอนนี่ก็เป็นมวยขวาอาวุธหนักแรงนะประเภทเปิดเกมครับสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกบูดุดันครับเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงนะครับเจ็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่พีเคแสนชัยนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะน็อกที่4สมานชัย TBM ยิมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นสิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบังครับหรือว่าสิงห์โดมทองโชคทวีออยนักชกวัย 23 ปีจากจังหวัดปัตตานีนะครับสิงห์โดมทองนี่ก็เป็นมวยฝีมือครับเป็นมวยขวานะประเภทเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักแทงครับเตะหนักต่อยแรงหมัดศอกคมครับในก็มีขวางแทงสู้นะจังหวะฝีมือจัดจ้านเลยนะครับเจ็บตัวฟิตซ้อมไปที่นกยีนลาดกระบังนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะคะแนนสุรชัยสอสมหมายครับที่วันลุมพินีนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับก็เป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์126 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยของเจ้าฮวนกอร์ดอนนะครับก็สดบทเก๋านะฮวนกอร์ดอนนี่ก็เป็นมวยฟอร์มสดนะครับอาวุธหนักแรงครับแข็งแกร่งแข็งแรงได้หนุ่มได้สดนะครับในขณะที่สิงห์โดมทองนี่ก็เคยเป็นแชมป์เส้นนี้มาก่อนนะครับก็ไปเสียแชมป์ให้กับเจ้าเพชรทวีมานะครับวันนี้ก็มีโอกาสชิงใหม่นะครับ126 ปอนด์นะครับก็สดบทเก๋าครับสดนี่อยู่ที่ฮวนกอร์ดอนครับเก๋ากระดูกดีฝีมือจัดจ้านนี่ก็ต้องอยู่ที่สิงห์โดมทองนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบไปที่สิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบังครับดูว่าหลักเหลี่ยมสมองมวยความเป็นมวยจะดูดีกว่านะครับถ้าไม่พลาดโดนกดนับกดน็อกไปก่อนครับทีต่อทีเนี่ยผมว่ากระดูกมวยนะครับจะดูดีกว่านะครับระวังบัตรระวังศอกอย่างเดียวนะครับไม่พลาดโดนนับน็อกนี่ออกชอบไปที่สิงห์โดมทองครับดูเก๋ากว่านะครับจะเอาชนะฮวนกอร์ดอนพีเคแสนชัยมวยไทยยิมไปได้นะครับสำหรับคู่เอกนำรายการนะครับออกชอบไปที่สิงห์โดมทองนะครับ คู่ที่4ครับคู่ปิดท้ายรายการครับอเล็กยอดยุทธมวยไทยครับพบกับสมานน้อยบูลสุราชในพิกัด101 ปอนด์นะครับอเล็กยอดยุทธมวยไทยครับนักชกวัย14 ปีจากประเทศฝรั่งเศสนะครับอเล็กนี่ก็เป็นมวยอาวุธครบเครื่องครับเป็นมวยขวานะครับประเภทเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาครับอาวุธหนักแรงเชิงไม่สนโชว์ลูกเดียวครับเป็นมวยหัวจิตหัวใจดีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะน้อย2คีเลียนออุดอุดรครับที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นสมานน้อยบูลสุราษฎร์ครับหรือว่าสมานน้อยเพชรภูมิมวยไทยนักชกวัย17 ปีจากจังหวัดกระบี่นะครับสมานน้อยนี่ก็เป็นมวยเข่านะครับรูปร่างสูงยาวเป็นมวยขวานะครับประเภทดักเตะดักแทงสูงยาวเข่าดีครับจังหวะฝีมือได้เข่าได้นะครับเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่เพชรภูมิมวยไทยนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะน็อกที่3ภาค9กาแฟวัวชนคนสู้ครับที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับตอนของอเล็กนี่ก็ประเภทอาวุธหนักแรงครับประเภทเปิดเกมชนทะเลาะเลยนะครับเป็นมวยขวาครับเตะขวาต่อยขวาต่อยท้องต่อยหน้าอาวุธหนักแรงครับบูดุดันเป็นมวยเปิดเกมนะครับในขณะที่สมานน้อยนี่ก็ประเภทสูงยาวเข่าดีครับอาวุธครบเครื่องนะครับรูปร่างชกนี่จะได้เปรียบนะสำหรับเจ้าสมานน้อยนะครับเป็นรุ่นพี่นะครับในวัย17 ปีนะครับในขณะที่อเล็กนี้อายุ14 ปีนะครับก็วัดกันที่นอกกับในครับอาวุธหนักแรงนี่อยู่ที่อเล็กครับประเภทสูงยาวเข่าดีได้ใหญ่ได้ยาวเนี่ยก็ต้องอยู่ที่สมานน้อยนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบไปที่อเล็กยอดยุทธมวยไทยครับต้นๆนี่มีลุ้นก่อนนะครับอาวุธหนักแรงทุกลูกนะครับตัวเล็กกว่าหน่อยครับแต่ดูแข็งแรงกว่านะครับทีต่อทีเบียดไปเบียดมาหัวจิตหัวใจดูมั่นคงกว่านะครับช่วงหลังเนี่ยถือว่าผ่านได้เบอร์ดีๆนะสำหรับเจ้าอเล็กนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สิงห์มาวินด้วยนะครับมาตรฐานความเชื่อถือนี่ดูดีกว่านะครับชอบอเล็กยอดยุทธมวยไทยครับแข็งแกร่งกว่านะครับจะเอาชนะสมานน้อยบูลสุราษฎร์ไปได้นะครับสำหรับคู่ปิดท้ายรายการนะครับออกชอบไปที่อเล็กยอดยุทธมวยไทยนะครับ สำหรับตัวเดียวเน้นๆครับชอบที่สุดในรายการเนี่ยผมชอบไปที่ขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองครับเขาในเหนียวแน่นครับสภาพร่างกายดีกว่าคู่ชกเนี่ยถือว่าร้างเวทีไปนานนะครับมาแลกเข่ากันทีต่อทีเนี่ยผมรู้ว่าชั่วโมงนี้ครับฐานะของขุนศึกเอิร์ธสภาพร่างกายจะดูดีกว่านะครับชอบที่สุดในรายการนะครับออกชอบไปที่ขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองนะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการศึกจ้าวมวยไทยครับประจำวันเสาร์ที่ 23 กันยายน 2566 จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 3 HD หมายเลข 33 เริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาเที่ยง 15 นาทีเป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของคุณวิชาญจันทรวิสุทธ์ครับหรือว่าคุณแม็กจันดีนะครับสำหรับรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับหากว่าวาจาใดในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ